กราบสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแป้ง.สาวลาวคนเดิมคือเก่าเนาะจ้า หลังจากที่สาวแป้งบ่ได้ลงคลิปไปนานเนาะจ้า แบบบ่มีเวลาเนาะจ้า มื้อนี้สาวแป้งก็กลับมาคือเก่าเนาะจ้า เฮ็ดงานนำแล้วก็ขายของออนไลน์นำนะจ๊ะ แต่ก็แบบขายก็พอขายได้อยู่เนาะจ้ะทุกคน ก็บ่ได้ว่าสิขายดีปานนั้นเนาะ ก็ขายให้แบบบางคนเนาะจ้ะ เพิ่นก็สนใจแบบครีมที่สาวแป้งขายเนาะจ้ะ แบบเพิ่นก็ทักมาในไลน์เนาะ แบบในเพิ่นสนใจในยูทูบที่สาวแป้งเอาลงเนาะจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็ทักมาในไลน์ แล้วก็บางคนเพิ่นก็ซื้อเนาะ บางคนเพิ่นก็แบบว่าเห็นราคามันก็สูงแหน่ เพิ่นก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่ทันได้ซื้อ แล้วก็ในติ๊กต็อกเนาะจ้ะ แต่ก็บ่ได้ว่าสิขายแบบปังขนาดนั้นเนาะ แล้วก็พอแบบบางทีก็สองสามมื้อ สี่ห้ามื้อก็ออกทีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แต่เราก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าเนาะจ้า แล้วก็สาวแป้งก็กลับมาเฮ็ดงานอยู่บ่อนเก่านะจ๊ะ อยู่จังหวัดอยุธยานั่นเนาะจ้ะ เพราะว่าที่สาวแป้งเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯหั้นเนาะ กะเพิ่นปิดไปเนาะ เพิ่นปิดไปแล้วกะเพิ่นก็บอกว่าให้ท่า 3 เดือนเนาะ สาวแป้งก็เลยไปเฮ็ดงานสวนถ้า แต่กะยังบ่เห็นแบบมีวี่แววว่าเพิ่นสิเปิดเนาะจ้ะ กะสาวแป้งก็เลยขอเจ้านายกลับมาอยู่บ่อนเก่าเนาะ โทรหาเพิ่น เพิ่นก็รับเนาะ แล้วก็อยู่กรุงเทพฯก็อันนั้นทุกคน บัตรเบอร์น่ะนะ แบบว่ามันก็สิยากแหน่หน่อยหนึ่ง แบบผู้ใดที่แบบว่าเราไปสมัครงาน เพิ่นก็สิเอาแต่แบบว่าเรามีเอกสารครบ แต่ว่าของสาวแป้งหั้นก็มีอันนั้นนะ แต่ก่อนหั้นสิมีเป็นบัตร MOU เนาะ แต่ว่าเอาไปต่อแล้วมันบ่ได้เนาะ บ่ได้บัตรแรงงาน ใบอนุญาตทำงาน ก็มีแต่พาสปอร์ตเนาะ ใบอนุญาตทำงานก็คือเอาไปต่ออยู่ ก็คือบ่ทันได้ได้ แล้วแบบเราไปสมัครงานบ่อนอื่นหั้นนะทุกคน เขาก็สิเอาแบบมีเอกสารครบเนาะ ก็เลยแบบอยู่บ่อนนี้เราก็ต่อบัตรเนาะ เดี๋ยวก็อาจสิได้เฮ็ดบัตรใหม่หรือว่าจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้เฮ็ดบ่ สาวแป้งก็บ่รู้คือกัน อยู่บ่อนอื่นเพิ่นก็สิแบบเอาแต่แบบมีเอกสารครบแล้ว แต่ว่าเรามันแบบบ่มีนั่นนะ เอาไปต่ออยู่นะจ๊ะทุกคน ก็เลยกลับมาเฮ็ดบ่อนเก่านะจ๊ะ มาได้ประมาณ มาตั้งแต่วันที่ 12 อะจ้ะทุกคน ลูกค้าก็ยังหลายคือเก่าเนาะจ๊ะ โควิดก็ได้ มาอยู่บ่อนเก่า จังหวัดอยุธยา ร้านหมูกระทะนั่นเนาะจ้ะทุกคน ใผที่แบบว่าติดตามสาวแป้งตั้งแต่แรกสิรู้เนาะจ้ะว่าอยู่บ่อนใดเนาะ แล้วกะ แต่ว่าสิบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวดอก มันนานๆ พู้นแหละทุกคน เอาไว้แบบว่างๆ เนาะ มีเวลาหลายๆ ก่อน ตอนนี้ยังบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะ ຈະໄດ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ອ້ວນຂຶ້ນບໍ່? <laughs> ອັນນີ້ກະເປັນສະບູເນາະ ຈະເປັນສະບູ ສະບູກູຕາຜິວຂາວເນາະ. ອັນໂຕນີ້ລົດມະນາວເນາະ ຊ່ວຍໃນເລື່ອງເປັນສິວເນາະ. ອັນນີ້ເປັນວິຕາມິນຊີສົ້ມນະຈ້າ ບໍ່ໄດ້ມາຂາຍຂອງເລີຍ. ອັນນັ້ນພໍດີບາງຢ່າງໄດ້ຫຼິ້ນອັນນັ້ນຕິກຕັອກເນາະ ໄລຟ໌ສົດໃນຕິກຕັອກ ກໍເລີຍວ່າຄິດວ່າຢາກຊິຖ່າຍລົງຄລິບເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ທັນໄດ້ເກັບ. ອັນນີ້ເປັນວິຕາມິນຊີສົ້ມ ຈະຊ່ວຍໃນເລື່ອງຜິວກະຈ່າງໃສ ຜິວດຳ ດຳແດດ ດຳກຳມະພັນ ກໍຂາວໄດ້ເນາະຈ້າ ຜິວແບບບໍ່ສະໝ່ຳສະເໝີຫັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ກ່ອນສາວແປ້ງຊິເປັນສິວຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍໃຊ້ສະບູຕົວນີ້ນຳເນາະ ແລ້ວກໍໃຊ້ຄຣີມນຳເນາະຈ້າ ກໍແບບດີຂຶ້ນແດ່ຫັ້ນນະ. ແບບກໍມີຄົນທັກວ່າໜ້າໃສ ຜິວໃສຂຶ້ນ ໄປໃຊ້ອີ່ຫຍັງມາເນາະຈ້າ. ທຸກຄົນ ເພື່ອນຮ່ວມງານກະອັນນັ້ນ <laughs> ຊ່ອຍອຸດໜູນເນາະ ເພິ່ນເຫັນແບບວ່າໜ້າໃສອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍຊື້ໄປໃຊ້ນຳເນາະ ຫຼາຍຄົນເລີຍເນາະຈ້າ ຊື້ໄປໃຊ້ ເພື່ອນຮ່ວມງານເນາະ. ກະຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເດີຈ້າ ທີ່ແບບຍັງບໍ່ລືມກັນເນາະ ເຂົ້າມາຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ສາວແປ້ງກະຊິເວົ້າເລື່ອງໜຶ່ງເນາະໃຫ້ຟັງ ອັນນັ້ນນະທຸກຄົນ ສາວແປ້ງຢືນຢັນຕົວຕົນ ຢືນຢັນຕົວຕົນ ເພິ່ນສົ່ງເມວມາໃຫ້ຢືນຢັນຕົວຕົນ ແລ້ວປະມານວ່າ ອີ່ຫຍັງເກາະ ເພິ່ນຊິສົ່ງພິນມາໃຫ້ບໍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ຢືນຢັນຕົວຕົນ ແຕ່ວ່າສາວແປ້ງຫັ້ນມີເປັນພາສປອດເນາະ ເປັນພາສປອດ ສາວແປ້ງຖ່າຍໄປຢືນຢັນຕົວຕົນສອງເທື່ອ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກໍບອກວ່ານີ້ ເພິ່ນສົ່ງມາອີກເທື່ອທີສາມ ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ຢືນຢັນຕົວຕົນໃໝ່ອີກ. ສາວແປ້ງກໍວ່າ ສາວແປ້ງກໍຖ່າຍແບບຊັດແລ້ວນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍບອກວ່າໃຫ້ຢືນຢັນຕົວຕົນໃໝ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຈັ່ງຊິເຮັດໄດ້ເນາະ ສອງລອບແລ້ວເນາະ ຢືນຢັນຕົວຕົນບໍ່ໄດ້ ກໍຄືແບບປະມານວ່າເພິ່ນຊິສົ່ງພິນມາໃຫ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເພິ່ນໃຫ້ກອກທີ່ຢູ່ລົງໄປ ໃຫ້ອັນນັ້ນນະ ໃຫ້ຢືນຢັນຕົວຕົນຫັ້ນແຫຼະ ກອກທີ່ຢູ່ ແລ້ວກະເປັນພາສປອດ ຫຼືວ່າບັດປະຊາຊົນເນາະ ຖ້າເປັນຄົນໄທ ແຕ່ວ່າສາວແປ້ງນີ້ເປັນພາສປອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະຈ້າທຸກຄົນ ໃຫ້ອັນນັ້ນຄຳແນະນຳແດ່ເດີຈ້າ ວ່າຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແປ້ງກໍຊິຂໍຕົວລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະຈ້າ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.